ตัวตึงมาแล้ว
เสียงปรบมือให้กับแอนอรดีหน่อยค่ะ นี่ก็เป็นแขกรับเชิญ ฮะ อะไรนะ
<laughs>
เฮ้ย เขาส่งตัวแทนมาแล้ว
อันนี้จะได้ฝั่งขวา
มามันต้องมี battle กันนิด
โอ้ย
มาลูกว่าตัวเท่าแล้วพี่ทั้งหัวเลยเนี่ย
นี่ครับ
มาแย่มาแย่ นะ
อ๋อ
เอาอีกรอบนึงเหรอ ฮะ
โอ้โห
น้องเคยดูคอนเสิร์ตของที่ศูนย์ราชการค่ะครั้งหนึ่งก็ เป็นงานโอท็อปเหมือนกันนี่แหละนะคะแต่ไม่คิดว่าวันนี้จะตามมาที่นี่มาให้กำลังใจอีกนะคะโอ๊ย
เธอไม่เหนื่อยแล้วเหรอ
พี่ยังไม่นอนเลย ฮะ พอแล้วมั้ง เอาจริงเหรอพี่ให้คนอื่นร้องแทนได้ไหม ฮะ
โอ้ย
พี่เหรอ เออพี่เหรอ โอเค โอเค โอเคเสียงปรบมือให้กับน้องหน่อยค่ะ หยอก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 เล่นชื่ออะไรนะ น้องชื่ออะไรนะคะ
ขี้เมาค่ะ
มิกกี้เมาส์ ยังก่อซื้อยังก่อกันไหม
ดีค่ะสวยด้วยค่ะ ไปด้วยค่ะ
บ้านใหม่ด้วยไม่รู้เรื่องด้วยเนี่ยบ้านใหม่ด้วย โอ้โหขอบคุณมากมากเลยแต่ว่าพี่แอนจะให้นั่งก่อนนิดนึงได้ไหมนั่งก่อนได้ เดี๋ยวร้องให้แน่นอนแต่ว่านั่งก่อนได้ไหมพี่
บ่ยอมลงเลยแบบนี้
พักเบรกพักเบรกก่อนเออ ฮะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่ทราบไม่เป็นไรแต่ก็ตอนนี้คนดูไลฟ์ก็เยอะอยู่ 5,300 คน นะฮะถามผมก็ตอบไปแล้วนะเราก็ไม่ต้องพูดต่อนะ ไม่ต้องพูดต่อนะครับโฟกัสในสิ่งที่เห็นนะครับ
เนี่ยค่ะเรา
โฟกัสในสิ่งที่เห็นไม่เห็นแสดงว่าไม่เห็นนะครับ
ค่ะ ผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงพิเศษจากรายการ Song Rider ค่ะทางช่อง Workpoint 23 นะคะซึ่งเป็นการที่ให้นักแต่งเพลงได้นำเสนอผลงานเพลงเข้ามาให้กับศิลปิน
เดี๋ยวฟังเพลงนี้กันครับผม
เพลงนี้แล้วก็ไปเลือกเพลงนี้เข้ามานะคะที่เก็เอ๊ะเลือกไม่ถูกจะเลือกเพลงนี้แต่ว่าร้องไปร้องมาก็เหมือนเพราะขึ้นเพราะขึ้นเรื่อยๆสิ่งสำคัญคือความหมายมันดีมากๆเลยค่ะ หนูต้องขอบคุณทุกๆคนที่คอยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจนะคะรวมไปถึงผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสสำหรับพวกเราทุกท่านด้วยนะคะผลงานเพลงนี้แอนขออนุญาตมอบให้กับทุกๆกำลังใจของพวกเราในวันนี้ค่ะยังเป็นอาที่หักหลายได้ไงค่ะ